พี่น้องเอ้ย เมนูมื้อนี้ได้ปลาตะเพียนทอด แล้วก็พุงปลาทอด พี่น้องนี่ แล้วก็มีเสิร์ฟคู่กับแจ่วปลาแดกพี่น้อง ตำแล้วหว่างใดหั่น แล้วก็มีหน่อไม้ต้ม นี่พี่น้อง มีส่ำนี้ล่ะเนาะ แต่ว่ามื้อนี้น่ะ ข้อยสิพามาเบิ่งวิธีการทอดปลาตะเพียน ปลาส้ม เฮ็ดจั่งใดบ่ให้ติดกระทะเนาะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะ ทอดออกมาแล้วมันก็สิเป็นลักษณะนี่ล่ะพี่น้อง เอา ไปเบิ่งวิธีกันเลยเนาะว่าเฮาทอดจั่งใดพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้อง <laughs> พี่น้อง พ้อกันเดิกเด้อมื้อนี้เนาะ 3 ทุ่มแล้วพี่น้อง 3 ทุ่มแล้ว มื้อนี้สิพาเฮ็ดแนวกินเนาะพี่น้อง ปลาส้ม นี่เห็นบ่ มันคือขาวแท้ มันมองบ่เห็นเนาะ นี่ พี่น้อง ปลาส้มตัวใหญ่ๆ ซื้อมาได้จักประมาณ 2 เดือนได้มั้งพี่น้อง ฟรีซไว้ในตู้เย็น <laughs> หัวก็รื้อออกมากินพี่น้อง สิพามาทอดปลาส้ม สิลองทอดเบิ่ง เบิ่งในยูทูบนะพี่น้องเนาะ ว่าทอดจั่งใดมันจั่งสิบ่ติดกระทะแหม นี่ สิลองเฮ็ดเบิ่ง เฮามาทอดปลานำกันพี่น้อง มา ข้อยสิพาทอดปลาเด้อ มาเบิ่งกันเฮาบัดนี้ พี่น้อง นี่ข้อยสิพาเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะ นี่ข้อยได้สูตรมาว่าให้ใส่ไข่ว่าซั่นพี่น้อง เอาไข่ทา เอาไข่ทาแล้วก็ใส่แป้งมันหน่อยนึงเนาะพี่น้องเนาะ แป้ง ไม่ใช่แป้งมัน แป้ง อันนี้แป้งทอดกรอบพี่น้อง ลองเบิ่ง เอา นี่แหม เอาไข่ทาจั่งซี้พี่น้อง อันนี้ข้อยเบิ่งในสูตรยูทูบพี่น้อง นี่ เอาแป้งทา เอาไข่ทา เว้าผิด ข้อยว่าเอามือดีกว่า เอามือง่ายกว่าพี่น้อง เฮ็ดกินเองดอกเนาะ ไข่ทาพี่น้อง แล้วก็เฮาสิลองไปทอดเบิ่งเนาะ ติดบ่ติดจั่งใดอย่าว่ากันเด้อพี่น้อง อันนี้ก็คือลองผิดลองถูก ไข่ทาให้ทั่วเลยพี่น้อง ปลาตะเพียนเด้อนี่ อันนี้คือปลาตะเพียน ไข่ทาให้ทั่วตัวปลานะพี่น้องเนาะ แล้วก็เฮาก็สิไปทอดกัน นี่พี่น้อง ไข่ทาให้ทั่ว ปลาตะเพียน ซื้อมา 2 เดือนแล้วพี่น้อง ฟรีซไว้ ลองเบิ่งว่ามันสิติดบ่ ซุเทื่อน่ะข้อยเฮ็ดติดมุ่นแอแยบ่เป็นตากินพี่น้อง อันนี้ปลาส้มเนาะ ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง ลองผิดลองถูกนำกันเนาะพี่น้องเนาะ เฮา ว่ามันสิเป็นจั่งใด ใส่ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง แล้วก็ทาแป้ง เอาแป้งโรยลงไปจักหน่อยพี่น้อง เอาแป้ง แป้งหยังก็ แป้งทอดกรอบพี่น้อง เอา โรยแป้งทอดกรอบลงไปนิดนึงนะพี่น้องเนาะ มันสิเป็นตากินบ่ มาเบิ่งกัน ลองผิดลองถูก ไม่ลองก็คือไม่รู้ คือจั่งเฮ็ดยูทูบนั่นล่ะ เฮาบ่ลองเฮ็ด เฮาก็บ่รู้เนาะพี่น้อง ว่ามันเฮ็ดยากหรือเฮ็ดง่ายเนาะพี่น้องเนาะ นี่ นี่เฮาก็ใส่แป้ง แป้ง แป้ง นี่ตบๆ ลงไปพี่น้อง พอ บ่ต้องหลายปานใดดอก ลองเบิ่ง เอา ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ เอา บัดนี้ข้อยสิพาทอดเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้อง ข้อยสิพาทอดปลาเด้อบัดเนี่ยพี่น้อง มาเบิ่งกันว่า มันสิติดกระทะบ่ มันเป็นจั่งใดเนาะ ได้สูตรเขามา ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง มาเบิ่งกันเลย ลองดูนะพี่น้องเนาะ หรี่ไฟจักหน่อยเด้อพี่น้อง ไฟแฮง หรี่ไฟจักหน่อยครับ ใส่ไข่กับแป้งทอดกรอบ นี่พี่น้องเอ้ย ยับเข้ามาใกล้ๆ ดู นี่ เห็นบ่พี่น้อง เปิดไฟอ่อนๆ นะพี่น้องเด้อ บ่ต้องเปิดไฟแฮงปานใด โอ้ยพี่น้อง เป็นตาบ่ติดดอก เพราะว่ามันมีไข่เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่า นี่ ชัดอยู่เนาะ ชัดบ่
ชัด
นี่ ชัดดีดี ตัวใหญ่ๆ พี่น้อง เดี๋ยวข้อยสิกลับปลาแล้ว เฮาจั่งมาเบิ่งกันว่า มันสิติดกระทะบ่พี่น้อง เนาะ เดี๋ยวให้มันเดือด ให้มันเดือด ให้มันสุก ปลาสุกจักหน่อยก่อนพี่น้อง เดี๋ยวเฮาจั่งมาเบิ่งกันเนาะ เอา เดี๋ยวค่อยมาดูกัน พี่น้อง ข้อยกลับปลาแล้ว <coughs> อีกข้างหนึ่งมันบ่ทันได้สุก นี่แหม เหลืองดีดี บ่ติดอีหลีพี่น้องเอ้ย ข้อยบ่เคยทอด ข้อยทอดธรรมดาน่ะมันติดจนว่าเหนียวตึงๆ อันนี้บ่ติดแหม เหลืองดีคักพี่น้อง รอให้ปลาสุก ข้อยสิตักใส่จานให้เบิ่งนะพี่น้องเด้อ นี่ กำลังเดือดเลย ข้อยกลับด้านแล้ว นี่เห็นบ่ ปลาตัวใหญ่ๆ เด้อพี่น้อง ปลาตะเพียน เป็นตาแซ่บ ข้อยสิตักใส่จานให้เบิ่ง เดี๋ยวข้อยกลับอีกข้างหนึ่งก่อนพี่น้อง บัดนี้ กลับไปกลับมาให้ปลามันสุกเนาะ พี่น้อง มันมีพุงปลาในตู้เย็นอีกพี่น้อง ทอดเบิดเลยเนาะ พุงปลานี่น่าสิหลายเดือนแล้วพี่น้อง ตีใส่ไข่ ใส่ไข่กับใส่แป้งคือกันนี่ล่ะ เอา พุงปลาส้มพี่น้อง มื้อนี้กินปลาส้มอย่างเดียว พี่น้องนี่เห็นบ่ พุงปลาส้มพี่น้อง กินเบิดนี่ล่ะ พุงปลาส้มพี่น้อง ตาแซ่บ ตาแซ่บ มันสิเป็นมันๆ แน่เด้อพุงปลานี่ คันผู้ใดบ่เคยกิน พุงปลาเขามาหมักเป็นปลาส้ม อันนี้ข้อยก็สิใส่ไข่ ข้อยใส่ไข่คือกัน เพราะว่ามันได้เฮ็ดสูตรเดียวกันแล้วเนาะ นี่พี่น้อง ล้างมือจักหน่อย นี่ล่ะ พุงปลาส้มพี่น้อง เดี๋ยวรอนี่สุก นี่พี่น้องมาเบิ่งบัดนี้ เสร็จแล้วเด้ ปลาข่อยเหลืองดีบ่ สิออกไปทางไหม้แหน่จักหน่อยเด้อพี่น้อง ข่อยเปิดไฟแฮงโพดนี่พี่น้องเห็นบ่ บ่ติดเลยพี่น้อง ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อ เฮ็ดเบิ่งว่าอัน ใส่ไข่ ใส่ไข่ ใส่แป้งทอดกรอบนะพี่น้องเนาะ นี่ ลองทอดกินเบิ่งบ่ติด มื้อนี้ข้อยก็สิได้กินพุงปลานี่ล่ะ อุ้ย พุงปลากับปลาส้มพี่น้อง กินกับข้าวเหนียวมื้อนี้เนาะ เมนูง่ายๆ พี่น้อง คลิปนี้ข้อยก็สิเอาไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ จั่งใดก็ฝากมา ฝากติดตาม ฝากเป็นกำลังใจให้ Patinya Paaเพลินคือเก่านะพี่น้องเนาะ มาให้เคล็ดลับการทอดปลานะพี่น้องเนาะ มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้เด้อ พ้อกันคลิปหน้า บ๊ายบาย